สุขสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศอยู่ดีแม่ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อสบายดี เอฟ ซี อาเตะมันใหญ่เขียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมายืนลงเรื่องทุกท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมเพอีกสองแล้วมาวุ่นวายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาส้มกันเด้อพี่น้องเด้อผมมาดึง สุเพิ่นกุมแกแล้วพี่น้องเอ้ย มาส้มมากันเพื่อสิมีความสามารถแก้ได้บ่เนาะ ลิงกับอันลิงกับหมูพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาส้ม <laughs> ให้กับน้องเพิ่นเนาะ มันอยากเกี่ยวถ่ายคำๆพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มเนาะบรรยากาศบ้านแม่ใหญ่เขียวอกเอาขนาดเลยทั้งปัจจุบันนี่พี่น้องเอ้ย เป็นไดเด้ทางกรุง ทางประเทศไทยเนาะทั่วประเทศลาวเฮาแถว หลวงพระบางเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เขียวทางอัน เวียงจันทน์ ทางปากเซเนาะบรรยากาศคือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่พี่น้องเนาะ ทางไทยก็ทางภูเก็ตเนาะ ต่อขึ้นมากรุงเทพมหานครพระรามสองต่อขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะแถวโคราชสีมาเนาะทาง ยโสธร ศรีสะเกษกันเอง ทาง สุรินทร์อุบลราชธานี จากกระทัดขึ้นมาแถว แถวเอสสารคามเนาะบ้านลูกสาวเนาะสารคาม ต่อมาขอนแก่นนนท์เนาะขอนแก่นอุดรขอนแก่นบ้านน้องสะน้องเนาะ น้องน้องโต้งน้องเจี๊ยบ หอนคือบ้านเอื้อยบ่เนาะแล้วต่อขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แถวอำนาจเจริญเนาะพี่น้องเอ้ยแน่มีความสามารถกินได้ละพี่น้องเอ้ย นั่นๆๆเกได้ละพี่น้องเอ้ย แถบอำนาจเจริญแถบมัน เมืองดูพี่น้องเอ้ยพวกๆเนาะมาบุมาชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าพากันไข่เด้อลูกเอ้ยอย่าไปกินได้น้ำมันนะลูกละ อย่าไปกินลูกอย่าไปกินน้ำมันนะลูกละยันเบื่อยันเบื่อ ต่อเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย แถบมุกดาหารกาฬสินธุ์หนองหานหนองคายบึงกาฬนครพนม ทาดประสายนะก็เชียงใหม่เชียงรายเนาะพี่น้องเนาะแม่ซ้อนแม่สอด อ่าดีมีแห้งทุกฐานพี่น้องพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็คือบ้านมันใหญ่เคียวบ่ฮ้อนอบอ้าวขนาดพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งมาส้มเลยพี่น้องเด้อ ลิงกับหมูพี่น้องเอ้ยมาหาใครกินอันนี้
หมาหมาน้อยกับหมู
<laughs> อ่ะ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 อันลูก หวัดดีหวัดดีสลูกหวัดดีคันอยาก
สวัสดี
อืม อืมเอาเอาด้วยเพชรคันอยากกินนะหวัดดีลูกละ สบายดี อืมอืมส
สวัสดี
ปลาลุง อืม
สวัสดีมาดู
มากินอันหวานน้ำขน้อยเด้อ พ่อไม่ลูก เอาว่าว่าลูก
สวัสดีปาน้อง
อืมมากินหวานน้ำขน้อยเด้อ เอาว่าว่าสินะแม่พอกินสินะคำบอกว่านะ มากินหวาน
ไปกินบ้าน
น้ำขน้อยเด้อ
น้ำกันหน่อยด้วย
ป้าลุงเอ้ย เพิ่นพ่อหูพี่น้อง
เฮ้ยกินยังลูก
เบ่ง
อืม
กินยัง
มึงดูป้ามาเลยปุ๊ป้ามาแต่ทางใดนี่เนาะอืมป้าเพลงมาทางใดอ่ะ
สวัสดีพี่น้องมาแต่เก็บพักมาบ่อแพงเป็นสะพานบุญอีกแล้ว
อืม โดยโดยโดยเนี่ยดีแล้ว
แต่เอาไปอันงานเฮือนแจกละกะสิเอาไปเดือนหน่วยชิ้นถ้ำ
โดย
ขั้นสมพักไปอันเฮือนแม่ใหญ่นะคนป่วย
โดยโดยโดยอ่ะยินดีไม่แห้งลูกหลานขอบขอบใจหลายๆ พุ่น ขอกินน้ำร้านด้วยขอมึงดู
ขอกินแน่ให้ป้ากินแน่
นั่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูจะแม่นว่าม่วนนะลูกเนาะ
กูกินบ่เดียว
ปลาดำด้วยสะ
บ่
บ่
ห้องปลาลุงกินซะลูกล่ะ
กิน
มีความสามารถกินได้ได้ได้ เอาเบิ่งมาส้มน้ำกันอายกับน้องเพิ่นเดินพี่น้องเด้อ ในใส่ปลาเมาเด้
มากันนี่ละ ยังบ่ทันเข้ามา
เออเออเออ
ให้ให้มาถามให้เจ้านี่
มาเบิ่งพระเอกซ่องลูกเอ้ย ลูกเอ้ยลูกเต้เอ้ยพี่พี่ลูกละมา ลูกเต้ลูกเต้ ส่องหาไผเด้ ละเต้น้อย พระเอกซ่องพี่น้องเอ้ย
อีหยังลูกอีหยัง แป้งกระพู้อะไรนะ
เออ
แป้งกระพู้เอาว่างไว้เอาว่างไว้ขาย
อาเม
พระเอกส่องวุ่นวายมากวนพี่น้องเอ้ย
เอาแม่บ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 ่อยากเอา
อาเม
บ่บ่เอา เซรั่มเกาหลี
อาเม
บ่ป้าบ่เอามันสิหลุดมือแตก
อาเม
ผูกไปไปขายของให้ลูกค้า
ลาปะขายผู้ประกายของลูกค้าผู้ลูกไว้ไว้ไว้
มาพี่มามา
อย่าไปเห็นลูกละประกายของลูกค้าผมมา
มันสิขวบ
ยายได้พี่น้องยายเห็นอันนั้นมาเห็นแนวใหม่เลยพี่น้องเอ้ยเห็นไปเรื่อยๆเนาะ
โกโก
มันสิแตกได้ลูกมันสิแตกได้
มามามา
โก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 
อืม ขาเข้ามาเขาหาเนาะลูกหลานมุดนูนพี่น้องเอ้ย
โตตา
นั่งได้ยังเนี่ยนั่ง
เลย
อืม
เธอ
เอาอยู่บ่แนวทาผิวน่ะลูก
ดูนี่
เออ
ว่าวิ่งเขาว่าเละคือยาวเลย
กู กู กูกูกะ
คนเล็กได้นาง
แล้วแล้วคือยาวเลย
ยาวแล้วมันจังคัก
คู่ละหาพัน
คู่หนึ่งหาพันคือกัน
พอซื้ออยู่เนาะ
อืมพอซื้อ
ให้กว่าสันๆเลยซื้อบ่เบิดละเบิด
นี่เลยบังคานี่มือเดียวเนาะกระดูกกระดิดอยู่
มันอยู่ของเก่า
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพระเอกสองเนาะ พระเอกสองขายเครื่องเนาะ
ฝาทำไม่เลย เนาะ จักโลเลยลูก
เอกต้องขายของ
บอกแม่ซะลูก
อยากจักโลเลย
เบิกบาทที่อ่านดูฟัง
นายจากโลลูก
อีหยังเนาะอันนี้เนาะอีหยังเนาะ
นายจากโลสามสิบสองกิโล
โลทูพิษ
สามสิบสองกันที่สาม
เพอร์เฟก ฟอร์เลห้าเอ็ก
<laughs>
อินเทน
สามสิบสองกิโลแล้ว
อันนี้เป็นมัก มักหนาอันนี้นะมักหนา
อืม
สบายดีเด้อ
อืมขอบคุณขอบใจลูกหลานจะดีไม่แห้ง พระเอกส่องมาวุ่นวายเห็ดละโพน
พอสำเร็จ เงินบ่พอแล้วมาแม่กินไหนมาพอแน่
บ่
เงินบ่พอกติเงินบ่พอกติดเมียนบ่เป็นหยังลูกเอ้ย
บ่ ติดเมีย
ให้แม่กินนะแม่ลูกแม่ขอน่ะ
บ้า
แน่กิโลกี่ทีโพดอืม
ไม่ได้กิน
อืม
บ่ได้กิน
อืมอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งลูก
อะไรไหม
อืม
กิน
อ่า มื้อนี้แต่ว่าผูกแขนน่ะ
กิน
ผูกแขนน่ะสิให้อัน
กิน
เพียว
มุ้ยไผอยู่ห้านลูกเอ้ยอัน
แต่เจ้าคนเอาหายแก้ให้นี่
น้องโตกับไปอันหยอดยาเลยสิให้อันพอเฒ่าโตเขาเมื่อลูก
เอาลูกอ่ะ
มื้ออื่นนะ
อืม
แม่ยายเคี้ยวก็จะไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปผูกแขนอันปาว่า สิให้อันพ่อใหญ่โหเขาเมื่อ แม่ยายเคี้ยวอยู่ห้านแล้วนะแม่อาติก็บ่ได้อยู่อยากได้หยังเบิ่งเอาลูก พระเอกส่องเห็นแล้วห้องปลาลุงกินไหมลูกล่ะ ห้องปลาลุงกินไหมลูก อ้าโธ่ใส่วาสันพี่น้องเอ้ยพี่ตะยิวเนาะ
มาลูกกินนะ
ยกกันคนละขวดเลยเนาะ
ลูกกินนะ
อืมนั่น
อืม
อืม
ยกกันคนละขวดเลย
อืม ยกคุณละกวดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งพระเอกส่องเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ
โชคดีอยู่ดีไม่แห้งลูกขอบใจละลาย มาอุดหนุนห้านแม่อีกเด้อ <laughs> ลุงเนาะลุงปัวปาว่าลุงอาเต้เนาะเพิ่นมาอุดหนุนแม่เฒ่าเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
มีมูลค่าเท่าใดเพิ่นเอาเนาะลูก
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าพันเอออันทอนเงินให้เพิ่น
เอาบัตรบัตรนำก็ได้
บัตรซ้ายหนึ่งบ่ลูก
เด้อ
บัตรซ้ายหนึ่งให้เพิ่นลูกจังไรบาทเดียวสี่สิบห้า
มาแตงโม
สี่สิบห้ากับอันเก้าสิบสาม
แตงโม แตงโม แตงโม
แสน สามสิบแปด
ก็ใจบัก
ไล่เบิ่งดูลูกบีเบิ่งดู
แสนเหรอแสนสามสิบแปด
ก็ใจบักแตง
เออสามสิบแปดพัน
แม่
มากินนี่
มาเบิ่งผู้ส้ม
ก็ใจบักแดง
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย
มากินเลย
ก็ใจ
ใส่
ก็ใจบักบักแตงหม้อขม
อ่ะอ่ะรักเก้าแล้วป่ะรักเก้าป่ะ
เขาใส่มักแตง
รักเก้าลูก
โอ้
ใส่ มีจังอัน
ก็ใจบักบักโม่
เขาใส่มักโม่
นั่น
เออเออใส่มักแตงนะจ๊ะ
นี่ มามี
นะ
นั่น
มีแต่มักโม่นะ
บักเออ
เออ เบิดจะขวดเลย
เอานะลูก
ฮะ
ทอนให้เพิ่นห้าร้อย
เบิดจะขวดแล้ว
ลบ ลบอัน แสนแสนเจ็ดสิบพัน อืม เออใบห้าร้อยแล้วก็รายเป็นเงินกี่ให้เพิ่นลูกบาทนี่ อืมเพิ่นสิปลดลุงได้ได้
บ่อยาก เบิดจะขวดเลย
จักสิแม่นจักกวดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะพระเอกน่ะ น้ำก็เป็น นมก็เป็นจักอันจักโทษอันนั้นลูก
เปิดเบิ่งด้วยทองนะ เปิดเบิ่งด้วยทอง เปิดเบิ่งทอง
ห้าร้อยแสนเจ็ดลูกห้าร้อยบาทแล้วก็ แสนเจ็ดแล้วลบก็แสนสามสิบเท่าไดลูก แสนสามสิบแปดยังเหลือเท่าได ก็ยังเหลือแต่สามสิบสองพัน กับห้าร้อยบาทลูก สมมาพอควรเลยพี่น้องเอ้ยมาหอดนี่แม่ยายเขียวสิโพสคลิปแม่ในก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งอาเตแม่ยายเขียวเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยถ่ายสุขโขใส่พรกุศลพลัดไตแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นรกจงบดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวครอบครัวทานให้อยู่ดีเมียงอยู่เย็นเป็นสู้สุขภาพเข้มแข็งมันยืนรุ่งเรืองทุกๆทานสาธุสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี